มาค่ะ มาเข้าสู่ Career Path ที่ใครก็อยากรู้กันว่างานประกันชีวิตที่เขาว่ากันว่ารายได้ดีนักดีหนาเนี่ยมันมายังไงนะคะ อย่างแรกค่ะ งานแรกเมื่อเราเข้ามาสู่ธุรกิจประกันชีวิตเรามีด้วยกันสามอาชีพค่ะ อาชีพแรกเรียกว่าเป็นตัวแทนประกันชีวิตค่ะ เมื่อเรามาเป็นตัวแทนประกันชีวิต รายได้เราจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ ตัวแทนประกันชีวิตได้อะไรคะ อย่างแรกค่ะ ได้ค่าคอมมิชชั่นปีแรกเมื่อเราขายของ ค่าคอมมิชชั่นปีต่ออายุค่ะ โบนัสรายเดือนค่ะ โบนัสพิเศษค่ะ คุณวุฒิการท่องเที่ยวและคุณวุฒิต่างๆ รวมถึงการปรับตำแหน่งนะคะ แล้วปรับไปไหนคะ ปรับไปสู่อาชีพที่สองของเราค่ะ อาชีพที่สองของเราคืออาชีพผู้บริหารตัวแทนประกันชีวิตค่ะ และอาชีพสุดท้ายของเราคืออาชีพที่สาม คืออาชีพผู้บริหารฝ่ายขายและสูงขึ้นไปค่ะ เดี๋ยวนิวจะยกตัวอย่างให้ดูว่าการที่เรามาเริ่มต้นเป็นตัวแทนอะเราทำงานยังไง วันนี้สินค้ายอดฮิตเมื่อพูดถึงประกันในยุคโควิด ใครๆก็คิดถึงประกันสุขภาพใช่ไหมคะ นิวยกตัวอย่างค่ะ ผู้ชายหนึ่งคนอายุ สี่สิบ ต้องการซื้อประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายค่ารักษาไปเลยปีละ สาม ล้าน เบี้ยประกันจะตกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อคนต่อปี แปลว่าอะไรคะ ในหนึ่งเดือนมีสี่อาทิตย์เนาะ เราไม่ต้องทำงานอะไรให้หนักมาก เราทำงานอาทิตย์ละหนึ่งคนพอ แปลว่าหนึ่งอาทิตย์เราจะมีหนึ่ง หนึ่งเคส ถูกไหมคะ หนึ่งเคสมี สองหมื่นห้าพัน บาท เดือนหนึ่งเราทำงานสี่เคส เท่ากับเดือนหนึ่งเรามี หนึ่งแสน บาทค่ะ เรานำส่งงาน หนึ่งแสน บาทเข้าบริษัท สิ่งที่บริษัทตอบแทนเราเป็นค่าดูแลเราเป็นค่าผลตอบแทนของเราก็คือ หนึ่ง ค่าคอมมิชชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สอง โบนัส rate เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และ สาม เอ แซด ดี โบนัสอีกอย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เท่ากับว่าเรานำส่งงาน สี่ เคสเข้าบริษัท เบี้ยประกันเริ่มต้นประมาณ หนึ่งแสน บาท เราได้ผลตอบแทน สามหมื่นแปดพัน บาทค่ะ มันว้าวมากนะในความรู้สึกของนิวอะเพราะงานอะไรคะที่เราสามารถไปทำงานแล้วเราสามารถหา margin ได้เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ ยังไม่รวมคุณวุฒิต่างๆที่บริษัทมีให้เลยอะมันเยี่ยมมากอะถ้าเราทำแบบนี้ต่อเนื่องกันแค่ หก เดือนนะคะ หก เดือนโดยที่เราขายแค่สัปดาห์ละหนึ่งเคสอะค่ะ หก เดือนเราสามารถปรับตำแหน่งเป็นผู้จัดการได้แล้วอะโหยมันสุดๆอะและใครๆที่มองว่างานประกันชีวิตทำยากไม่นะ ถ้าเราทำให้เป็นขั้นตอนตามนี้มันไม่ยากเลยอะแล้วเมื่อเราก้าวมาสู่ตำแหน่งที่สอง อาชีพที่สองของงานธุรกิจประกันชีวิตคือการเป็นผู้บริหารตัวแทน เราได้อะไร ก่อนดูว่าเราได้อะไรนิวมีสิ่งนี้อยากให้ดูค่ะ กราฟโครงสร้างรายได้ค่ะ รายได้ของตัวแทนกับรายได้ของผู้จัดการจะเป็นเส้นกราฟที่มีความชันไม่เท่ากันค่ะ เพราะเมื่อเราเป็นตัวแทนเราจะได้ในส่วนของการขายเท่านั้นค่ะ แต่เมื่อเราปรับตำแหน่งเป็นผู้จัดการแล้ว เราสามารถทำสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในยุคนี้สมัยนี้ได้เลยค่ะ เพราะงานสมัยนี้ทุกคนต้องยอมรับว่าไม่มีใครไม่ทำงาน Network Marketing เราสามารถเพิ่มโอกาสให้ทุกๆคนที่เรารัก ให้กับเพื่อนรอบๆตัวเราที่ต้องการโอกาสเหมือนเรา มาร่วมพัฒนาศักยภาพแล้วเติบโตไปกับธุรกิจประกันชีวิตกับ Allianz อยุธยากับเราได้ค่ะ ด้วยการชวนเขามาเป็นผู้จัดการเหมือนเราไงคะ เพราะการเป็นผู้จัดการความชันของเส้นรายได้จะสูงขึ้นมากๆ เพราะเราสามารถทำงานได้ทั้งสองอย่างก็คืองานขายและงานขยายทีม วันนี้ถ้าอยากเริ่มต้นกับเราเริ่มต้นกับ Allianz อยุธยาง่ายๆค่ะ แค่เริ่มลงทะเบียนออนไลน์ Register เรียน Smart Start ออนไลน์ไปกับเรา เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในสินค้าก่อนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ลองมาเรียนรู้สินค้ากับเราก่อนค่ะ ถ้าใช่แล้วเราลองไปต่อ ค่อยพัฒนาไปสู่การสร้างเพจหาลูกค้าไปด้วยกันนะคะนิวเชื่อมั่นว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดีที่เราจะสามารถพลิกชีวิตของเราเอง ได้ด้วยตัวเราเองจากธุรกิจประกันชีวิตค่ะ